โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่นี่เขาเอามาถิ่มวัด สาธุอุ้ยอาจารย์ ใช่แม่นเขาเลี้ยงบ่ไหวแม่นบ่ <laughs> อืมอีหล่าแม่โอ้ยอยู่นำอาจารย์นี่ทุกก็มีบุญอยู่ขาดอยู่ยังเดี๋ยวแต่ว่าย่านมัดเพราะว่าหมามันหลายนะ บ่รู้ว่าจะฮอดบักดำหรือเปล่าไปวัดนี่ก้อนหมาหลายไปฝากพระอาจารย์ไปด้วยพี่น้องเอ้ยมาเด้อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำยายวันผู้ใดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ให้ได้บุญเยอะๆกับยายวันเด้อ ทุกที่มีอาหาร ทุกที่มีคานิว่าเอามากินมาดำอ่ะ อ่ะอ่ะกินได้หมดเด้อ ไปกินเลยลูกกินเลย นี่แหละพี่น้องกิจวัตรประจำวันของยายวัน ไปพี่น้องมาเด้อไปเฮ็ดบุญน้ำยายวันเด้อ ไปทำบุญทำทานกับหมาวันเนี้ยวันพระ ใส่บาตรก็ใส่แล้วใส่บาตรก็เอาแก้วอะไรใส่ ปลาร้าสับใส่บาตร กินข้าวกับปลาร้าสับด้วย ตอนนี้กำลังเอาคานิว่าไปให้เด็กๆที่วัด อันเนี้ยใกล้จะถึงแล้ววัดก็อยู่ไม่ไกลบ้านเด้พี่น้อง วัดก็อยู่ใกล้ๆวันไหนโมโหหมาก็จะเอามาปล่อยแต่วัดแต่วัด แต่ปล่อยไม่ถึงวัดหรอกพี่น้องทำทา
นี่ตนศาสตร์มันคือเก่า
นอนกอดกันทุกมื้อ เดี๋ยวนี้อีน้อยๆสองอันนังแห้งเป็น เม่นอยู่ นอนกอดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นเม่นก็ได้ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วสาธุเราจะเข้าวัดละ สาธุสาธุ เด็กๆเด็กๆเอ้ย เด็กๆเด็กๆ เนี่ยยายอยู่ยายมา พูดน่ะมาพระอาจารย์ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ไอ้รัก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 มีหมัดไหมลูกอืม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 มึงแน่ไปแต่สั่งกักแดน่ะ
กราบนมัสการ
ขึ้นมาหลายสิขออยู่ ขึ้นมาหลายสิเอาไปเลี้ยงอยู่ ไม้พูดว่าไหวแล้วแม่อาจารย์อยู่หันอุ้ยนี่คือน่ารักแท้ สาธุอุ้ยอาจารย์ ใช่แม่นเขาเลี้ยงบ่ไหวแม่นบ่ <laughs> อืมอีหล่าแม่โอ้ยอยู่นำอาจารย์นี่ทุกก็มีบุญอยู่ขาดอยู่ยังเดียวแต่ว่าย่านมัดเพราะว่าหมามันหลายนะหมาวัดน่ะ อีนี่ก็อ้วนอุยตุย โอ้โอ้โอ้ เอออ่ะอ่ะ โอ้กินดีอยู่ เดี๋ยวยายเอาเม็ดเล็กมาให้อีกนะ อ่ะนี่นี่นี่อ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวยายเม็ดเล็กมาให้อีกอ่ะนี่นี่นี่ เดี๋ยวยายเม็ดเล็กมาให้อีกนะ โอ้เห็นไหมนี่ได้กินคานิว่า ได้กินเด็กๆได้กินคานิว่าแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวยายเม็ดเล็กมาให้นะลูกนะ อ่ะอีละ ทางคณิวาส่งมาให้ไปให้เคาะกับคอยเพิ่นได้บุญนำตอนกินดีเนาะอาจารย์เนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ขนาดหมาจรไม่เคยกินอาหารเม็ดมายังกินคานิว่าดีมากนี่เห็นไหมเนี่ยขนาดขนาดหมาวัดเขาไม่ได้เลี้ยงใส่อาหารเม็ดมาตั้งแต่เกิด ยังกินเห็นไหมนี่พี่น้องเบื้องรถนี่ คานิว่าหมากินดีมากบางยี่ห้อเขาจะใส่แต่แป้งใส่สี อันนี้หมาที่บ้านเขากินตัวนี้อย่างเดียว เดี๋ยวยายเม็ดเล็กมาให้เดี๋ยวยายเม็ดเล็กมาให้โอ้ยกินด้วยกันเด้อนี่ให้น้อยก็กินด้วยเด้อนี่ อ่ะแต่ว่าบ่ให้บ่ให้น้องว่าอีนี่เนาะอาจารย์เนาะ อ่ะลูกอ่ะ อีนี่บ่ให้น้อง โอ้ยคานิว่ากินดีมากเลย อ่ะ งาน
มันหิวห่วงครับ หิวเป็นคนขี้หวง
เมียเกินพระอาจารย์กราบคน สาธุ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ อุ้ยอีนี่เป็นตาหูแท้อาจารย์อีนี่เป็นตาขี้อ่อน
เพิ่นบ่อันนี้เฮาบ่มักคนบ่แปลกหน้ามันชังก็ให้จับ
เนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่นี่เขาเอามาถิ่มวัด พี่น้องมื้อนี้วันพระได้ทำบุญอีกแล้วทำทานทำบุญทำทานกับหมาอีกแล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้ใส่บาตรสายมาก็มาทำบุญกับหมา เอาคานิว่ามาให้พระอาจารย์ หมาก็กินดีก็ดีใจได้พี่น้องยี่ห้อนี้มันกินดีดีอาจารย์ซื้อยี่ห้ออื่นมันบ่ค่อยกินมาท่าน บัดเอายี่ห้อนี้มามันกินกินดีจนเกลี้ยงคือพี่น้องเห็นล่ะกินกินเกลี้ยงนะคานิว่าตรงนั้นกินเกลี้ยง ใช่พี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวอีกหน่อยยายวันจะไปให้ข้าวไอ้ไอ้ไอ้ดำสี่ตาพี่น้อง เอฟ ซี ตั้งให้มันเด้ไอ้ดำสี่ตา ว่าหมาสี่ตาเขาก็เลยไปสังเกตว่าเออมันมีสี่ตาอีดีนี่ มันมันมันหูอาจารย์มามันหลงบังประทัดมาแล้วพี่น้องเขาบอกว่าไอ้สี่ตาก็เลยสังเกตเออก็เลยเรียกมันไอ้ดำสี่ตาตอนนี้มาตะวัดนี่แล้วขอกินน้ำก็ได้พี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามเด้อที่ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ สาธุใครติดตามเดี๋ยววันนี้ขอให้เฮงๆปังๆ ไอ้ดำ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 สี่ตาจำยายไม่ได้เหรอนี่ไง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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว